สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพาทุกท่านไปอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโสมศิริการ์เด้นนะคะนี่คือบรรยากาศทางเข้านะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามา สอง กิโลเมตรนะคะ และจากจุดนี้เข้าไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะคะ โครงการโสมศิริเฟส สองนะคะ ก็ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศของระหว่างทางนะคะ ก็เริ่มมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านที่สร้างใหม่เยอะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตบรรยากาศด้านในนะคะ นะคะ นะคะหลังจากที่เราเดินทางเข้ามา หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ก็จะพบสี่แยกด้านหน้านี้นะคะ ซึ่ง แปลงว่างนะคะสำหรับโครงการโสมศิริการ์เด้นเฟส สอง คลอง สิบสาม บึงคอไห ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถ้าเป็นโซนนี้นะคะ แปลงที่ว่างก็คือแปลงที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา กับแปลงที่สิบ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตบรรยากาศนะคะ ซึ่ง แปลงหัวมุมตรงนี้นะคะ ว่างนะคะ นี่ ฝั่งขวามือนะคะ และแปลงที่สิบนะคะ ก็คือแปลงที่อยู่ในสุดนะคะ อันนี้ แปลงมุมนี้ อันนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแปลงด้านในสุดนู้นนะคะ ก็คือแปลงที่สิบนะคะ ที่ยังว่างนะคะ นี่แปลงที่หนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปอัปเดตด้านในนะคะ ก็มีหลายๆแปลงนะคะ คุณลูกค้าก็เริ่มมาใช้ประโยชน์ในที่ดินนะคะ ก็จะว่างด้านในนะคะ แปลงที่สิบนะคะ อันนี้ก็ หลายๆแปลงนะคะ เขาเข้ามาทำสวนเกษตรกันแล้วนะคะ ด้านหลังนู้นเขาปลูกหญ้าขายนะคะ เดี๋ยวถัดจากต้นไม้นั้นนะคะ ก็จะเป็นแปลงที่สิบที่ว่างนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแปลงนี้นะคะที่ว่างนะคะ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กก็จะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นี่ด้านในนี้ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโครงการโสมศิริการ์เด้นเฟสสองนะคะคลองสิบสามตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แปลงที่สิบนะคะ วันนี้ตุ๊กมาอัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ ถ้าเป็นเฟสสองนะคะ ก็จะว่างแปลงที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแปลงแรกนะคะ และจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลงที่สิบนะคะ แปลงแรกเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะคะ ส่วนแปลงที่สิบแปลงนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบห้าตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งนะคะ แล้วก็ขายตามสภาพอย่างนี้เลยนะคะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็เริ่มมีคุณลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ และฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อนบ้านก็มีการพัฒนาเป็นสวนเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็มีหลักเขตชัดเจนนะคะ นี่เลย นะคะ มีหลัก อันนี้เป็นถนนนะคะ นี่ แต่ว่าไม่ได้มีใครเข้ามาเนาะ มันก็เลย เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แปลงที่สิบนี้ก็จะมีต้นไผ่อยู่หน้าแปลงด้วย นี้ก็ยังเป็นต้นกกอยู่ แต่ถ้าปรับถมแล้วตัดหญ้าให้สวยก็จะสวยเหมือนแปลงข้างเคียงเลยนะคะ ที่ดินก็เหมาะสำหรับทำสวนเกษตรนะคะ นี่ดูฝั่งตรงข้ามเขาทำสวนเกษตรนะคะ นะคะ เขาก็ปลูกดอกไม้ทำการเกษตรนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศนะคะ ท่านใดอยากได้ที่ดินนะคะ ก็ติดต่อหาตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ นี่ส่วนตรงนี้นะคะก็คือว่างแปลงที่หนึ่งเนี่ย นี่ถัดจากเสาตรงนี้นะคะ นี่ นี่แปลงที่หนึ่งนะคะ